ผมวันนี้ก็อยู่กับช่องช่างเบิร์ดบุรีรัมย์นะครับวันนี้ผมก็จะพามาดูทรงท่อวิบากนะครับเทน่านะครับ ที่ผม เคยรีวิวไปรอบที่แล้วนะครับวันนี้ผมก็ เอามาใส่ที่รถเทน่าของผมนะครับเนี่ยก็จะมีอยู่2คันส่วนคันนี้ก็จะเป็นเทน่าลูกค้านะครับ ที่กำลังปั้นอยู่นะครับ ผม ก็เดี๋ยวมาดูทรงท่อเทน่าของผมก่อนเลยนะครับ ผมก็ นี่ครับทรงท่อตัวนี้ก็จะเป็น <coughs> ปลายโปรนะครับ ผมปลายโปรนะครับ ก็ ราคาจะต่างกันกับ ปลาย PDK นะครับ คือจะต่างกันกับตัวนี้นะครับ ส่วนเทน่าก็จะมีอยู่2มี คือ ท่อสูตรวิบากนะครับ ก็จะมีอยู่2ปลายนะครับ ที่ช่างนัดทำอยู่นะครับ ก็จะเป็นปลายโปรกับ ปลาย PDK นะครับ ก็จะมีอยู่2อย่างนะครับ แล้วก็ส่วนอย่างพวกเทน่าก็ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ สอบถามรายละเอียดได้หรือติดต่อผมไปที่ช่างเฟซบุ๊กช่างเบิร์ดบุรีรัมย์นะครับ ก็ สอบถามรายละเอียดกันก่อนได้นะครับ ว่ารถทรงไหนแบบไหนยังไงนะครับ ผมก็ส่วนทรงท่อเทน่าวิบากนะครับ ก็ทรงจะประมาณนี้นะครับ เนี่ย ใส่ไปก็สวยครับ ม้วนเข้ารูปครับติดตั้งง่ายนะครับ คืองานจะสวยนะครับ ผมอันนี้ผมกล้าการันตีเลยนะครับ ผมว่างานสวยงานดีแน่นอนนะครับ นะครับ ดูกันใกล้ๆ แล้วก็ลองพิจารณากันดูนะครับ ส่วนเทน่าคันนี้ก็จะเป็นคอพับนะครับ ทรงคอพับนะครับ ถ้าเป็นพวกเทน่าเนี่ยครับ มันจะเป็นปลายโปรนะครับ ผม นี่ครับปลายตัวนี้ ครับส่วน ถ้าเป็นปลายโปรนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ 3,100 รวมส่งนะครับ นี่ครับส่งก็จะประมาณนี้ครับ สวยครับ งานสวยงานเชื่อมงานอะไรคือแบบเนียนสวยเลยนะครับ ผม นี่ครับ ที่ผมไปขับดูก็โอ้โห รถไม่มีอาการรอรอบนะครับสำหรับรถผมคือรถจะเป็นเหมือนขี่รถสองจังหวะนะครับ คือไม่ต้องใช้คลัตช์ช่วยเลยครับ คือแค่กระแทกคันเร่งรถก็ไปได้เลยครับขับสนุกครับ นี่ครับ นี่จะเป็นเทน่าผมเองนะครับ เดี๋ยวผมพามาดู ทรงท่อของเทน่าลูกค้านะครับ ที่ผมได้ นี่นะครับ ทรงท่อ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปลาย PDK นะครับ ส่วนเทน่าคันนี้ก็จะเป็นลูกเดิมนะครับ รถลูกเดิมขบูเดิมเหลือแค่เนี่ยเดี๋ยวผม กำลังจะต่ออาร์มนะครับ ต่ออาร์มอีก3นิ้วนะครับผม นี่ทรงก็จะประมาณนี้ครับ สวยนะครับผม ทรงสวยครับ จะประมาณนี้นะครับ ลองตัดสินใจกันดูนะครับเผื่อท่านใดที่กำลังปั้น รถวิบากนะครับ คือยังไม่มีท่อนะครับ ก็ติดต่อผมมาได้นะครับ Facebook ช่างเบิร์ดบุรีรัมย์นะครับผม แชทเข้ามาครับส่วน รถรุ่นที่ช่างนัดทำอยู่ก็จะมีท่อนะครับ ก็จะมีพวก Honda เทน่า Nova เทน่า แดด LS Beat VR JR TZR KR แล้วก็พวก Stinger นะครับ Stinger Speed Leo พวก เทรานะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับผม <coughs> นี่ครับ ดูกันใกล้ๆนะครับผม งานสวยๆเลยนะครับ เสียงดีด้วย <laughs> ท่านใดสนใจก็ติดต่อผมมาได้นะครับผม ดูวิบาก เดี๋ยวผมพามาฟังเสียงเลยนะครับ เสียงก็จะเป็นของผมเองนะครับ ส่วนในโทรศัพท์ผมมันก็จะก้องๆหน่อยครับบางทีมันก็อาจ สตาร์ททีเดียวติดครับสตาร์ทง่าย เสียงประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวพามาดูอีกคันนะครับ นี้เป็น ของลูกค้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นปลายโปรนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเสียงจะเป็นแบบไหนนะครับ นี่ครับ เครื่องยังเย็นๆอยู่ครับ เสียงก็จะประมาณนี้นะครับผม เสียงก็จะประมาณนี้อ๋อ ยังไม่ได้ขันน็อต <laughs> ครับเสียงก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมก็ท่านใดสนใจลองติดต่อผมมาได้ดูนะครับ หรือสอบถามกันดูก่อนนะครับเนาะ ทรงก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้ทรง เทน่านะครับ นี่ครับ นี่ครับ ให้ดูชัดๆเลยนะครับ เพื่อตัดสินใจนะครับผมนี่ ทรงจะประมาณนี้นะครับ นี่ครับวันนี้จะมาดูเทน่าลูกค้านะครับ ดูใกล้ๆเลยนะครับผมนี่ งานสวยๆเนียนๆเสียงดีวิ่งดีแน่นอนนะครับรับประกันนะครับผมจาก ใจจริงนะครับ ก็คลิปต่อไปเดี๋ยว ว่า เป็นคลิปแบบไหนแนวไหนเดี๋ยวผมมา รีวิวให้ดูอีกทีนะครับเนาะก็ฝาก กดไลค์กดติดตามช่องช่างเบิร์ดบุรีรัมย์ด้วยนะครับผมก็สวัสดีครับ